ไป รับเชิญอยู่เรื่อย นะก็ขอบคุณและดีใจที่นั่นเพราะว่า เพลงมันไม่ค่อยได้ร้องนานแล้วก็ ประสบการณ์
มียังครับพี่
อ้าว
อ๋อ
ลุงปุ๊กวันนี้ต้องจัดหนักเลย จัดให้หนักเลยลุงปุ๊ก หนักเกินไปหรือเปล่าเนี่ย หนักเกินไปหรือเปล่า ครับในโอกาสนี้ก็ได้ขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าประชุมได้พักผ่อนนะครับที่โต๊ะนะครับในลำดับนี้ ก็คงจะขอเรียนเชิญท่าน ที่จะมาขับกล่อมนะครับบรรเลง ในวันนี้นะครับเพื่อ ความสุข ของพี่ของเรานะครับในโอกาสที่ท่านจะได้พักผ่อนนะครับการงานที่เหนื่อยมานะครับขอเรียนเชิญหัวหน้าทวีศักดิ์ครับ
วันนี้ก็ได้รับรู้ข้อมูลเนาะ หัวหน้าประชุมได้มาบอกอะไรหลายๆอย่างนะครับที่จริงผมไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลยนะครับวันนี้ได้รู้ทั้งหมดเลย <laughs> ก็ต้องบอกว่าชอบหัวหน้าประชุมมากนะครับครับก็คง ใครอยากจะมาสนุกสนานก็เชิญนะครับตอนนี้หัวหน้าประเสริฐก็สามีรำเนาะก็ได้มาร่วมด้วยก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ คือทีมงานก็เชิญผมก็รู้เชิญใครบ้างนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับก็ฟังเพลงก็ถือว่าฟังเพลงเก่าๆกันแล้วกันนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็คง พี่ประชุมนะครับก็คงเป็นที่ ผูกพันกับพวกเรานะครับได้ช่วยเราพวก ในเรื่องของไข้เลือดออกพอสมควรนะครับ ครับก็เราเหมือนพี่ประชุมเหมือนพ่อกันแล้วกันนะครับอ่านจดหมายถึงพ่อกันแล้วกันนะครับ ถ้าเสียงตกล่องตกหลุมก็ช่วยกันร้องกันแล้วกันนะ ไม่ได้ซ้อมเหมือนหัวหน้าประชุมมาเนาะท่านมาได้22ผมไม่ได้ซ้อม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ทำไม
ขึ้นเลยบาปกระดังงาเสซุ้มประตู ทานตะวันชูช่อที่คอยรออยู่คงจะเหลียวดูเขาทอดมา แม่ที่ไปที่พ่อไปทำงานเพื่อเงินเพื่อบ้านและเพื่อลูกยา ถึงบ้านก็ไม่ได้โต ตาเหมือนกันใครใคร พอไปคราวนี้แม้จะยาวนานพวกเราทางบ้านเป็นกำลังใจ แต่บางคืนแม่เคยร้องไห้ แม่ไปสงสารแม่จัง จบดินวิญญาณยังจำอ่อนประจำเหตุผลให้ฟัง ไม่เอาบ้านโตไม่เอาทุกอย่างจะเอาเสียงของพ่อคนเดียว กระถินริมรั้วสูงทะเลบ่าคุ้มกระดังงาเหลืองซุ้มประตู ทานตะวันชูคอชูคอรออยู่คงเสมอดูคอยพ่อกลับมา ทางนี้ก็อวยพรให้ที่อยู่แดนไกล ไม่เจ็บเดียว ขอความคุ้มครองใจห่วงใยปกป้องคอยร่ำรวย ขอให้ที่ประชุมร่ำรวยนะครับ รัวสูงขึ้นในบ่าคุ้มกระดานงาน ประตู ทานตะวันชูคอชูคอรออยู่คงเสมอดูคอยพ่อกลับมา แต่ดินริมรั้วสูงขึ้นในบ่าคุ้มกระดานงาเหลืองซุ้มประตู ทานตะวันชูคอชูคอรออยู่คงเสมอดูคอยกลับมา จบแล้วครับจบแล้ว
ผมร้อง
ปีกลายไอ้เคยซื้อเสือปีกลายไอ้เคยซื้อเสือกับผ้าถุงฝากน้องสักตรงแถมกระโปรงและสีสวยดอกไฟปีหน้าอย่างเที่ยวงานซื้อลูกตาลให้น้องเยี่ยไหลพวงซื้อบักม่วงให้น้องเยี่ยไหลหน่วยซื้อดอกกล้วยไปตั้งน้องแหงลอดช่องตามแผงก็แข็งน้อง ก็แข็งน้อง ค่ะพันไปค่ะขอบคุณค่ะเชิญเลยค่ะรับที่โซฟาค่ะ
จากน้องปุ๊กนะครับ เจ้าคนดีรู้ไหมใครสบาย รักน้องอย่าดังพิษมาผิดตามเสมอ เจ้าไปพบเศรษฐีคนมีตา ลืมความหลังก็